EP ที่ สี่ บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนันุตตโรปุริสัทธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเทเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวลังหิตังเทวามนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสุนัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยะปาหุเนยะสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนันุตตโรปุริสัทธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตุโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะธนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินาลสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปหิรา หูปัสมานัง ธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปาสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาติ จินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนะอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวังตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินนาปิยังจัตทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริราหูปัสมนังธัมมเตธัมมเตเชนะ โสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต